ลิซ่าเกิดที่บุรีรัมย์เมื่อ 27 มิถุนายน 2540 เธอเติบโตที่กรุงเทพมหานครนามว่า ปราณปริยามโนบาลคือชื่อเดิม และเปลี่ยนเป็นลลิษามโนบาลคำว่า ลลิษา แปลว่า ผู้ที่ได้รับการยกย่องมาโคบรอยไวเลอร์ชาวสวิตเซอร์แลนด์ เป็นที่ปรึกษาการประกอบธุรกิจร้านอาหาร และผู้เชี่ยวชาญทางด้านอาหารไทย ในกรุงเทพมหานคร เป็นคุณพ่อบุญธรรมของลิซ่า ในวัยเด็กลิซ่าเป็นเด็กกิจกรรมของโรงเรียนเลยก็ว่าได้ลิซ่าเคยเป็นตัวแทนโรงเรียนประกวดร้องเพลงได้รับรางวัลรองชนะเลิศประเภททีม เมื่อพุทธศักราช 2552 ปี 2012 หลังจาก YG อัปโหลดวิดีโอการเต้นของเธอลงบน YouTube ในชื่อคลิปว่า Who is That Girl? ในวันที่ 3 พฤษภาคม 2556 เธอยังได้แสดงมิวสิกวิดีโอเพลง Ring a Ling Girl ของแทยังและเป็นนางแบบ ให้กับเสื้อผ้ายี่ห้อโนนากร นอนากร ร่วมกับ BI และบ๊อบบี้วงไอคอนในปี 2557 หลังจากการฝึกหัดนานกว่า 5 ปีลิซ่าได้เป็นหนึ่งในสมาชิกวง Blackpink และเปิดตัวครั้งแรก ด้วยอัลบั้ม Square One เมื่อวันที่ 8 สิงหาคม 2559 ในเดือนพฤศจิกายน Blackpink ได้รับรางวัล Asia Artist Award รางวัลแรกสาขาศิลปินหน้าใหม่ ยอดเยี่ยมในปีต่อมาพวกเธอกวาด 3 รางวัลจาก Gaon Chart K-pop Award ในสาขาศิลปินหน้าใหม่แห่งปี เพลงแห่งปีประจำ เดือนสิงหาคมและเพลงแห่งปีประจำเดือนพฤศจิกายน ลิซ่าเป็นสมาชิกวง Blackpink ที่ได้รับความนิยมจากทั่วโลกได้ร่วมงานกับแบรนด์ดังต่างประเทศมากมายไม่ว่าจะเป็น brand ambassador ระดับโลกคนแรกอย่างเป็นทางการของ Celine ตลอดจนได้รับเลือก ให้เป็น brand ambassador ของ Bulgari แบรนด์หรูชั้นนำของอิตาลีอีกด้วย นอกจากนี้เธอยังได้รับหน้าที่เป็นที่ปรึกษาด้านการเต้นในรายการวัยรุ่นวัยฝันซีซั่น 2 และ 3 หรือ Youth with You ของประเทศจีน และยังเริ่มต้นอาชีพสายการแสดงกับผลงานซีรีส์ทางช่อง HBO เรื่อง The White Lotus ซีรีส์น้ำดีรางวัลการันตีมาแล้วมากมาย ภายใต้ชื่อเครดิตลิสามโนบาล ลิซ่าก็ยังเคยได้รับรางวัล MTV Video Music Award และ MTV Europe Music Award สาขา K-pop ยอดเยี่ยมสำหรับเพลงลลิสา ทำให้ลิซ่ากลายเป็นศิลปินเดี่ยว K-pop คนแรก ที่ได้รับ2รางวัลนี้รวมไปถึงลิซ่าได้ก่อตั้งค่ายเพลงเป็นของตนเองในชื่อหลุด ที่ได้ร่วมมือกับค่าย RCA สำหรับการเผยแพร่ผลงานเดี่ยว โดยสัญญาของเธอจะรวมการเป็นเจ้าของต้นฉบับเสียงทั้งหมดด้วย ในปี 2024 เดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานี้ลิซ่าสร้างความประทุอีกครั้ง โดยการทำปรากฏการณ์ใหม่ ทะลุมิติยกทีมยกพลจากต่างประเทศมาถ่ายทำมิวสิกวิดีโอเพลงระดับโลกในแนวเพลง The Rockstar ท่ามกลางย่านดังคือไชน่าทาวน์แบงคอกหรือที่เรียกว่าเยาวราชประเทศไทย ซึ่งการถ่ายทำเพลงนี้ หลังจากปล่อย MV เพียงไม่กี่ชั่วโมงก็ทำยอดทะลุทะลวงผ่าน การรับชมไปแล้วหลายสิบล้านวิวจากการเปิดตัวแค่เพียงไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้นนับว่าลิซ่าคือปรากฏการณ์ของศิลปินรุ่นใหม่ ที่ฉีกกรอบฉีกกฎกติกาของเคป๊อปทั่วไป ใน MV วิดีโอเพลงนี้ลิซ่าได้ทำการวาดลวดลายโชว์เต้นโชว์ร้องโชว์แบบเต็มรูปแบบท่ามกลางเยาวราช ในยามค่ำคืนแสงสีเสียง ตระการตาอย่างยิ่งไม่แปลกใจที่ยอดวิวถล่มทลายขนาดนี้ในการถ่ายทำครั้งนี้นับเป็นการช่วยทำการประชาสัมพันธ์ ให้ประเทศไทยเป็นแหล่งของการท่องเที่ยวมากขึ้น โดยย่านดังอย่างเช่นเยาวราชถูกใช้ถ่ายทำในเวลาประมาณปี 2 ถึงตี 3 และห้างสรรพสินค้าย่านบางลำพูเนื้อหาวันนี้มี MV เพลงนี้ สะท้อนให้เห็นถึงตัวตนของลิซ่าที่แท้จริง โดยการฉีกกรอบฉีกกฎกติกาของเคป๊อปออกมาเป็นแนว international มากขึ้น และแสดงไลฟ์สไตล์ความเป็นคนไทยมากขึ้นนี่ไม่ใช่ครั้งแรก ซึ่งก่อนหน้านี้ลิซ่าได้เคยมีการประชาสัมพันธ์ประเทศไทย โดยการสวมชฎามาแล้ว ซึ่งสร้างความโด่งดังและสร้างกระแสให้ทั่วโลกอย่างมาก นับเป็นการประชาสัมพันธ์อย่างดียิ่ง ให้กับประเทศไทย ขอขอบคุณ sanook.com และ dailynew.co.th